เค ถึงแม้ว่ากูกับมึงอ่ะจะรู้จักกันมาไม่นานอ่ะ แต่ว่า ช่วงเวลาที่อยู่ได้อยู่ใกล้มึงอ่ะ ได้อยู่ใกล้ชิดมึงได้เล่นกับมึงอ่ะ มันทำให้กูรู้สึกมีความสุขมากๆเลยนะเว้ย
โอ้ยขนลุก
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเปิดเพลงไททานิกไว้หนึ่ง
เค
ครับ
ถึงแม้ว่ามึงอาจจะไม่ได้คิดอะไรกับกูนะเว้ยแต่กูอยากให้รู้ว่าความรู้สึกดีๆที่กูมอบให้มึงอ่ะ มันมีให้มึงเสมอนะโหวตใจร้าวเถอะ
โอเคโอเคโอเค
ขอเพลง I Will Survive หน่อยฮะ
ฟิล์มอย่างชอบเลยพี่ฟิล์ม
ฆาตกรตลอด ที่โหวตหนูออก
เกิดที่นับเก็บ วันนี้ที่พี่โหวตออกพี่โหวตออกไป4คนแล้ว <laughs> ที่เป็นคนดี
ใช่
ตอนนี้ผมจะไม่โยนแล้วครับผมจะเล่นดีๆผมจะเล่นดีๆผมจะไม่โยนแล้วครับใจร้าวมันมาใกล้มันน่าโยนจริงๆเลยครับคุณผู้ชม มันน่าปาดจริงๆเลย ปื๊ด ปอกปักปักปักปอกปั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 กแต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 ก
จิ้ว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 
จิ้ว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  จิ้วอ้าว
คือจะบอกว่าตอนนี้ฆาตกรไม่ต้องเล่นแล้วมันกอกกันอยู่6คน
โอ้โห
จริงดิ
ไม่ต้องเล่นแล้วจริง
ๆใจร้าวมึงตามกูมาทำไมกูไปปาดคนอื่นไม่ได้กูไม่อยากฆ่ามึงใจร้าวมึงตายคนแรกบ่อยแล้วไงกูก็ไม่อยากฆ่ามึงไง กูไม่อยากฆ่ามึงไงมึงตายคนแรกบ่อยไปแล้วใจร้าว มึงจะเอาอย่างนี้กับกูใช่ไหมมึงจะตามกูจริงๆใช่ไหมถ้าตามกูจริงๆกูขู่จริงๆนะใจร้าว ได้ดิใจร้าวมึงมาดิ มานี่มึงอะมานี่ หมั่นไส้รู้ไว้ซะใครเป็นใคร คราวนี้ตามได้มา ตามมาดิเข้าใจไหมอยากตามกูดีนัก จะตามก็ตามมีประโยชน์หน่อยทำอะไรดีวะ ดับไฟฆ่าแล้วกัน สวยแล้ว
เป๊ะมากครับทุกคน
บีหนึ่งบีสอง
สวยแล้ว
เราคิดตั้งแต่เว็บก่อนหน้านี้อีกอะนะเราจะบอกว่าตอนแรกอะเราเห็นซียูทูไนท์ดูกล้องอยู่แต่ปุ๊บสักพักหนึ่งเราก็เลยเดินออกมาไฟเริ่มบีบลงอย่างช้าๆจังหวะนั้นเราก็เห็นคนหนึ่งอะเข้าไปเว้ยเราอะสงสัยว่าเขาจะเป็นอยู่แล้วเราก็เลยทิ้งช่วงเดินออกมาทิ้งช่วงเพื่อให้ฆาตกรอะเขาคิดว่าเราจะไม่เดินกลับมา เราก็ทิ้งช่วงแป๊บหนึ่งแล้วเราก็เดินกลับไปปรากฏว่าซียูทูไนท์เป็นศพจริงๆอย่างที่ผมคิด
และหลังจากที่นั้นผมก็เห็นเจ้าอายครับผมที่อยู่ในห้องกล้องปาดแล้วก็มุดท่อต่อหน้าผมลงไปที่ห้องไฟข้างล่างครับผม
ตามนั้นครับ
ฮะไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
นี่อยู่แอดมินครับ
ไม่ใช่อาย
เขาปาดแล้วมุดท่อแล้วก็เดินไปไอ้นั่นไง
ยังครับ
ต่อเนื่องจากที่มึงพูดเมื่อกี้เลย
ไม่ไอ้เป็ดไม่ใช่
เห็นต่อหน้าป้าพี่
ไม่ใช่คนไม่ดีแน่นอนนะผมพูดเลยไปทำ quest เยอะมากทำ quest เยอะขี้เหี้ย
หมั่นไส้
คืออย่างงี้ฮะผมเห็นเดอะเป็ดอะออกมาจากทางห้องกล้อง
คือผมอะช็อกอยู่ผมเห็นโดดท่อต่อหน้าผมเลยช็อกอยู่
ไม่ใช่
เฮ้ยมันเป็นสี
โดดหนูไม่ได้โดด
สีชมพูกับสีเหลืองครับที่วิ่งสวนกัน
จริงเจ้าอย่าเจ้าเจ้า
มาอยู่ด้วยกันพี่
ไม่ได้โดดพี่เค
ไม่นะ
ไม่นะน้องเมย์ไม่นะ
โอเคผมไม่ได้พูด
ทุกคนคิดว่าใครเป็นฆาตกรอ่ะผมไม่เห็นฆาตกรเลยอ่ะ
ผมว่าในรอบเนี้ยเราโหวตอย่างที่ใจเราต้องการดีกว่า
เฮ้ยไม่ได้ดิไม่ได้
ทำไมไม่ได้อะ
ไม่ได้
ดับเบิลเคอยากโหวตใครครับผมจะตามดับเบิลเค
ผมอยากโหวตจีสติงครับ
คุณคิดว่าผมจะสามารถหักหลังพวกนี้แล้วว่าฆ่าทั้งตี้ได้ป่าวะลองดูสิ ปรับผมปาดคนนึงแล้วผมก็ไปกด reactor อุ้ยเขาแก้ไวมากเลยเขาต้องเดินผ่านทางนี้ผมปิดประตูตรงนี้ก่อนปิดปั๊บปิด cafeteria ปั๊บปิด store ด้วยปิดแม่งทุกอันเลยระหว่างนี้ผมก็รอเขามาไม่ทันว่ะ
เฮ้ย kk สีน้ำตาลตายมึง
มันเกิดอะไรขึ้น
สีน้ำตาลตาย
ไม่นะอยู่กับผมอยู่หลัดๆเลยอ่ะ ใจร้าวนายทำใช่ไหมนายทำสีน้ำตาลใช่ไหมอ่ะรู้เป็นนาย kk นายใช่ไหม
เขาครอบงำหรือเปล่า
คือไม่เคยรู้สึกเลยว่าการตัดสินใจในการโหวตครั้งเนี้ยมันจะยากขนาดนี้รู้สึกยากมากทุกคนรู้สึกตอนนี้มันโหวตยากมากอันนี้ผมมั่วนะ
นายโหวตใครอ่ะ
ไม่รู้เราเคกูรู้ว่ามันตัดสินใจยากเว้ยแต่แบบบางทีแบบมันต้องเชื่อในสิ่งที่มึงเชื่อเว้ย
kk
เราให้เป็ดพูดเดี๋ยว
เคถึงแม้ว่ากูกับมึงอ่ะจะรู้จักกันมาไม่นานอ่ะแต่ว่าช่วงเวลาที่อยู่ได้อยู่ใกล้มึงอ่ะได้อยู่ใกล้ชิดมึงได้เล่นกับมึงอ่ะมันทำให้กูรู้สึกมีความสุขมากๆเลยนะเว้ย
โอ้ยขนลุก
เฮียเดี๋ยวกูเปิดเพลงไททานิกไว้หนึ่ง
เค
ครับ
ถึงแม้ว่ามึงอาจจะไม่ได้คิดอะไรกับกูนะเว้ยแต่กูอยากให้รู้ว่าความรู้สึกดีๆที่กูมอบให้มึงอ่ะมันมีให้มึงเสมอนะโหวตใจร้าวเถอะ
โอเคโอเคโอเค
ขอเพลง I Will Survive หน่อยฮะ
ฟิล์มอย่างชอบเลยพี่ฟิล์ม
ฆาตกรต